โอ้ดูทีวีวทีแล้วมันปากอยากจัดอีกผู้ชมบอกนี่ค่ะกรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์กเนี่ยมันมีอะไรที่มันดุเด็ดเผ็ดมันในอดีตมาบอกถึงปัจจุบัน
ฮะ
แล้วก็มันก็จะเห็นความไม่เปลี่ยนแปลงในบ้านในเมืองต่อไป
แต่เดี๋ยวเราจะปรับรูปแบบหน่อย อีกไม่ช้าเนี่ย
เดือนหน้า
เราจะปรับนิดนึงทีนี้เรามีในให้มันเต็มรูปนี่พี่
อยากให้อาจารย์โชว์เดี่ยวจัง
ก็แน่นอนเพราะพี่แอ๊ก็ต้องได้เซก็คือไม่ได้พูดอะเซพูดผมก็จะได้ทอล์กเดี๋ยวเราก็อยู่กันต่อไป
เดี่ยวไปเลยนะ
เดี๋ยวก็ได้อยู่กัน
อาจารย์ ผู้ชมคะคอยดูการปรับรูปแบบใหม่เดือนต่อไปส่งท้ายปีอ้าวแล้ววันนี้ อะไรอย่างนี้ต้องคุย
คุยเรื่องอะไรต้นไม้ดีไหมแต่กี้ผมบอกว่า
เกินไปแล้วเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่ย่อมเป็นที่
อาศัยของเหล่านกกา
อาศัยของพวกเรานกกาถูกไหมครับ
ใช่
เราขออนุญาตคุยเรื่องต้นไม้หน่อยดีไหม
ได้
ใช่ไหม
ดีเลย
คือต้นไม้จริงๆนี่เป็นเรื่องอะไรที่เราต้องทุกวันนี้เราก็ยังต้องมีถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ต้นไม้เนี่ยพี่ไอ้คิดว่าต้นไม้มันมาจากไหนต้นไม้
ต้นไม้ก็เกิดจากเมล็ดพันธุ์
ถูกต้องแต่หมายถึงว่ามันเกิดไงบางคนบอกต้นไม้ก็ให้มันเกิดตามธรรมชาติถูกไหม
ถูกให้มันเกิดตามธรรมชาติดูแลให้มันอยู่ดูแลให้มันเติบโตดูแลให้มันให้ร่มเงาให้ดอกให้ผล
แล้วมันเป็นกระบวนการของมันก็คือไอ้นกไปกินเมล็ดของไอ้ต้นนี้
ถ่ายออกมา
ถ่ายไปที่เราก็ไปปลูกไปหลดตรงนั้นไปถ่ายตรงนี้ถูกไหมฮะ
ก็งอกใหม่ต้นก็งอกใหม่
ก็เกิดจากการนกมันเปลี่ยนที่ถูกไหมฮะมันไม่ได้ถ่ายอยู่ที่เดิมถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ แล้วมันก็กลายเป็นกาฝาก
ไอ้กาฝากนั้นต้นไปเกาะอีกตัวหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นหนึ่งนะ
ไปเกาะอีกต้นหนึ่งใช่แล้วอาศัยเขาเลี้ยงดูเติบโตไป
ทำไมทีนี้เมื่อก่อนนี้มันไปขึ้นอยู่ในป่าเขาซึ่งมันก็แน่นอนความชุ่มชื้นก็ต้องมีถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
พอมันป่าเขาเสร็จคนก็ไปโค่นป่าตัดป่า
ก็เป็นเรื่อง
แล้วในสุดป่าก็จะกลายเป็นป่าหัวโล้น ใช่ไหมพอหัวโล้นได้เต็มที่เราก็ไปยึดป่าที่ไปทำอะไรไล่เลื่อนรอย
ถือว่าป่าโล้นไปแล้ว
ป่าเสื่อมสภาพไปแล้ว
ป่าเสื่อมสภาพไปแล้วเอาซะเลย
บางคนก็เลื่อยไปเรื่อยนะมายึดไปเรื่อยๆใช่ไหมยึดไปจนกระทั่งเอาไปทำฟาร์มไก่เอาไปทำอะไรได้สารพัดอ่ะ
ทำได้สารพัดหมดทุกรูปแบบที่จะเอาเป็นของตัว
ก็คือจะทำอะไรที่มันผิด ใช่ไหมเอาอย่างนี้เป็นต้นเอาแล้วก็ค่อยๆสุดท้ายต้นไม้ไปไหนอ่ะ
หายสิ
แล้วทีนี้ต้นไม้ไอ้ที่ตัดไปนี่ปรากฏว่าไปอยู่ตามบ้านเรือน กลับคืนสู่ธรรมชาติถูกไหมฮะ
โอ้โห โอ้โห
บางบ้านเห็นไหมโอ้ว้าว
ไอ้นึกไม่เรียกต้นไม้แล้วมันเขาเรียกต้นตอ
ก็นั่นแหละก็ไปหาต้นตอให้เจอว่าใครเป็นคนเอามาถูกไหม
ไปหาต้นตอให้เจอ
คือไม้ทั้งหลังอะไรทั้งหลังนี่นะโอ้โหเป็นไกลมากเลยนะ
ใช่ปีกไม้
โอ้โห
ไม้สัก
สรุปก็คือต้นไม้เนี่ยเราจะรอให้มันขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน
แล้วก็คงไม่ทันการลักลอบตัด
ถูกไหม
ลักลอบทำลายป่านี่ไม่ได้พูดถึงเก็บเห็ดนะ
ไม่ได้พูด
นี่พูดถึงลงมือเป็นรูปธรรมใช้เลื่อยไฟฟ้าลักลอบตัดมีผู้ร่วมขบวนการนะ อันนี้อ่านหนังสือมาทั้งนั้น
ดังนั้นทีนี้ที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือบอกว่าถ้าเราจะรอให้ธรรมชาติเป็นตัวปลูกต้นไม้เนี่ยมันไม่ทันเพราะเราจะจัดการมันซะธรรมชาติจะทำไม่ทันถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราก็กำลังรณรงค์กับโครงการปลูกต้นไม้
ปลูกป่า
ปลูกป่า
ดีจัง
จริงๆไอ้ปลูกป่านี่ก็ดีนะไม่ใช่ผมก็สนับสนุนนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ปลูกป่ามันมักจะไปใช้กับพวกองค์กรพาคนไปปลูกป่าถูกไหม
ค่ะ
ผมว่าไม่ต้องปลูกให้เป็นป่าปลูกให้เป็นต้นไม้นี่ก็โอเคแล้ว
ซะก่อนแล้วก็ไม่ตัด
ถูกไหมฮะ
ในเมื่อรณรงค์ปลูกแล้วก็รณรงค์อย่าตัด ไม่เร็วนะ
คือหมายความว่าถ้าไปปลูกที่ป่าปลูกได้ก็ดีนะ
อือฮึ
แต่ปลูกที่บ้านได้ไหม
ได้ไหมล่ะอนุญาตไหม
ก็ได้สิทำไมจะไม่ได้อ่ะ
อือฮึ แล้วใครว่าอะไรอ่ะ
ใครมี ก็นั่นกำลังจะพูดและรณรงค์กันว่าประชากรอย่างที่บอกเลยนะ
ใช่ช่วยกันคนละต้นน่ะ
ใช่ไหม
ที่บ้านมีลูกกี่คนเอาเท่านั้นต้นแหละ
เราพูดถึงตรงนี้ผมนึกถึงนะครับโครงการของท่านววชิระเมธีไง
อ๋อที่ท่านแจกต้นกล้ามาให้ปลูกกันในรายการมีเทศมีทอล์กทีละ1,000 ต้น
จริงๆเป็นกรมป่าไม้สนับสนุนมา ถูกไหมฮะ
มีต้นอะไรบ้างไม่รู้
เยอะแยะเป็นไม้ยืนต้นแล้วเดี๋ยวนี้ไม้หลายอย่างเป็นไม้เศรษฐกิจไปแล้วนะไอ้พวกอะไรไอ้พวกไม้สักนี่ก็ได้นะเราไปลงทะเบียนไม้พยุงไอ้พวกนี้ได้หมดนะไม้เต็งไม้รังอะไรได้หมดเลย
ต้นใหญ่ๆมาไม้ยืนต้น ค่ะ พยูง ได้หมดแล้วนะไม้เต็งไม้รังได้หมดแล้วนะฮะ
นะฮะได้หมดเลย คืออย่างนี้ ผมชอบใจท่านว่าสนับสนุนให้คนนี้ปลูก
ค่ะ
แล้วเวลาให้ต้นไม้กันก็ได้เอาต้นไม้ไปปลูก
ค่ะ ให้ของขวัญเป็นต้นไม้กัน
แล้วท่านสนับสนุนตอนแรกเนี่ยผมเคยคิดว่าเฮ้ยปลูกคนละต้นประชากร70 ล้านคนก็ปลูกได้70 ล้านต้นถ้าบอกปลูกตามอายุเราเลย
จริงสิ
นี่คือความชอบเลยนะท่านสุดยอดเช่นพี่แอร์เนี่ยปลูกไปได้70 กว่าต้นเลย
เอาที่เหลือหรือที่ผ่านมา
มันจะเอาเท่าที่ผ่านมาก่อนสะสมไปเรื่อยๆแล้วปีหน้าก็ปลูกนะปลูกปีละสมมติว่าปีหน้าเนี่ยเราขึ้นอายุ
เอาที่ผ่านมาก็ 70 กว่า
สมมตินะพี่แอร์นะสมมติว่าขึ้น75ปีหน้าสมมตินะ ไม่ได้หมายว่าปี
สมมุติ
สมมติพอนี่ปีฮะปีนี้พี่แอร์ปลูกไปแล้ว74ปีหน้าพี่ก็ปลูกอีก75ต่อไป76 พี่ก็ปลูก76โอ้โห
อ๋อไม่ใช่เพิ่มทีละต้นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เอาอย่างนี้เลย
เท่าอายุจริงนะบัดนั้น
แล้วผมว่าถ้าคนเราช่วยกันคิดอย่างนี้มันดีนะ
โอ้โหบ้านพี่จะมีที่ไหมล่ะนะ
ไม่ใช่เราไปปลูกที่นี่บางหรือไปปลูกที่ไหนที่มันมีช่องว่างเนี่ยนะหรือว่าบางทีเราก็ไปโครงการที่ก็ปลูกป่าเราก็ถือโอกาสไป
งั้นต้องมีโครงการรณรงค์ปลูกป่าเพื่อวันเกิดกันเป็นพื้นที่กรมป่าไม้จัดให้หน่อยสิ
ก็นี่ไง ใช่ไหม
หรือไม่ก็ร่วมกับวัดในชุมชนในพื้นที่ในจังหวัด
ซึ่ง
ผู้ว่าเอาด้วยสิโครงการรณรงค์ปลูกป่าตาม
อันนี้ดีอ่ะ ดีอ่ะ
วันเกิด เพราะคนจะปลูกทีละ
ใช่
60 70ต้นนะไม่มีที่หรอก
แต่เวลาพวกชมรมผู้สูงอายุเข้ามาปลูกป่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าอายุมันเยอะ
เหนื่อยสิเพราะว่าแต่ละคนนะไม่ต่ำกว่า7กันแล
ใช่ไหมทีนี้เป็นอย่างนี้ไงหลายคนเนี่ยชอบไปตัดเค้กแล้วก็มีเทียนปักเท่ากับวันเกิดไอ้เท่ากับอายุ
้ว โอ้ไม่เห็นจะอะไรเลย
ปักเทียนไปแล้วก็ไปเป่าไปบนแล้วน้ำลายก็ลงไปบนนั้นอีกด้วยนะสู้ผมว่าปลูกป่าที่ใช้ได้เลยนะ
เป่าแล้วก็กินหน้าครีม ใช่ได้โอ้โหท่านวอ
ถูกไหม
แจ๋ว
คือไม้เนี่ยมันมีไม้ยืนต้น
แล้วนี่
ใช่ไหมไม้สวยงามไม้อะไรได้หมดถูกไหมฮะขอให้เป็นต้นไม้เถิด
ได้หมดค่ะ ไม้ดอกไม้ผลไม้ใบ
ว่า
ไม้เศรษฐกิจไม้มงคลโอ้โหสารพัดไม้ปลูกไม้อะไรก็ได้นะขอให้ได้ปลูก
ในเมืองมีต้นไม้น่ะดีนะไม่ใช่ไปให้มันอยู่เฉพาะในป่าอย่างเดียวนะ
อีกงานหนึ่งนอกจากวันเกิดแล้ววันตายพี่ว่าเรารณรงค์แทนที่จะยกหลีดไปเป็นดอกเฉยๆเนี่ย
ให้ต้นไม้ก็ได้ไปที่วัดใช่ไหม
ให้เป็นต้นไม้ใช่ให้เป็นต้นเลยใส่กระถางไปเลยก็ได้หรือต้นกล้าที่เขามีเอาไป เจ้าภาพเขาก็จะได้ไปบริจาคต่อในฐานะเป็นที่ระลึกของงานญาติเขานี่แหละเพื่อนืเขานี่แหละ
อืม อ ม
ดีนะมันจะเป็นที่ระลึกที่คงทนยาวนานต่อไปมีสตอรี่เล่าได้เลยแหละ
ใช่ ใช่
เอ๊ะเราควรจะรณรงค์กันเรื่องนี้ไหม
สนับสนุนเรื่องนี้นะ
ใช่
ทีนี้พี่แอร์เป็นอย่างนี้เขาบอกว่าไอ้บางอย่างนี่เราทำอะไรเนี่ยเราก็อยากจะให้มันได้รับ ผลกระทบกลับมาให้มีคนชมใช่ไหม
มีเรื่องเล่าไหม
มีสมมติว่าพี่แอร์แต่งตัวสวยถ้ามีคนผ่านมาเอ้ยสวยจังเลย
เอาสิหน่อย อุ้ยสวยจังเลยอุ้ยทำไม
โอ้ตรงนี้ชุดนี้มาจากไหน
ยังดูดีอะไรแบบเนี้ยแบบ
นะอะไรเงี้ยนะ
กระชุ่มกระชวยฟูเลยพี่
พอที ปรากฏว่านี่ก็มีเรื่องเล่านะ ภรรยาจะเซอร์ไพรส์สามี
จ้ะ
ใช่ไหมก็เลยทำอาหารปรุงอาหารมาลองให้สามีทาน
อืม อืมฮึ
เซอร์ไพรส์พอพ่อบ้านกลับมาถึงบ้านพระก็ ลองที่ นี่เพิ่งทำมาดูเป็นไงบ้าง สามีก็ตักแล้วสด
อ่า อร่อย
แล้วเป็นไง feedback มันเป็นไง คือมัน พูดตรงๆนะพูดอย่างนี้นะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
มัน tasteless อะภาษาไทยก็แปลว่ามันไร้รสชาติ
อ้าว
พอได้ยินอย่างนี้พับ
ขึ้นสิ
ภรรยา ฉลาดมากโทรศัพท์ไปเลย
เออ
แจ้งไปที่สาธารณสุข
ว่าอุ้ยทำไมต้องไปถึงนั่นเลย
ว่า อ้าวเพราะว่าสามีกินอะไรไม่ได้รสชาติแนวโน้มน่าจะเกี่ยวข้องกับโควิดถูกไหมครับ
โอ้ย
เพราะว่าคนที่ติดโควิดมันจะ
หนึ่งในอาการนั้น
สุดท้ายสามีถูกส่งเอาไปกักตัว14 วัน
เพราะชิมอาหารเนี่ยนะ
นี่คือความรุนแรงของภรรยาถูกไหมครับ
ไม่ใช่ความรุนแรงของโควิดเลยนะ
เพราะจะได้ ไม่ใช่อันนี้ท่านต้องพึงระมัดระวังตัว สิ่งที่อยู่ในบ้านท่านเนี่ยมันมีผลนะครับ เวลาท่านทานอะไรไปก็กรุณา อย่าไปอะไร อะไรไร้รสชาติเลยเอาอะไรสักหน่อย
ก็อย่าพูดดัง
บางคนก็บอกหลบไปหลบมาอีก
อืม
ก็ไม่กล้าพูด
เออ
บอกถามว่ารสชาติเป็นไงไม่กล้าพูดอันนี้มาว่าคือไม่รู้ว่าอาหารเธอเนี่ยนะมันพอกินเข้าไปเสร็จแล้วนะมันเหมือนเราอยู่ในเรือที่มันล่องลอยไปมาไปอยู่ในเรือที่มันล่องลอยไปมา
ดูหน้าที ฮะ
ภรรยาอะไรเหรอมันอยู่ในล่องเรือไปคือมันไม่เข้าท่าไง
มันไม่เข้าท่าสักทีอู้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 
ตายอยู่ดี
คืออย่าออกความเห็น เอาละ เราพูดถึงต้นไม้กันเราก็อยากจะชวนกันปลูกกุหลาบในหัวใจกันและกันดีกว่าเชือดเฉือนกันด้วยความหยาบคายเพราะนั่นมันหมายถึงความย่อยยับที่จะตามมาไปจนกระทั่งสู่หายนะค่ะ